ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลค่ะ เมื่อวาน คนสวย เขาออกมาเดินอยู่ข้างถนน ปรากฏว่า แม่ตาล กัดเขา เราก็ลงไปห้ามประมาณ 5 ทุ่มกว่า พอห้ามไปห้ามมาก็ ไม่รู้ตัวไหนมารุมกัด เราก็เอาตัวคุมอะนะ ตัวคุมคนสวยก็ได้แผลมาตรงนี้ แล้วก็ที่ นี่กัดผ่านกางเกงยีนนะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็รอฉีดกระตุ้นพิษสุนัขบ้าอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จ แล้วก็ อาจจะต้องฉีดบาดทะยักด้วยนะ โดนกัดเมื่อวานก่อนเที่ยงคืน ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วอะ 9 โมงกว่า ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลสมเด็จ เดี๋ยวยังไงก็ เป็นห่วงคนสวยตอนนี้เพื่อนๆ หมาจรที่รัก ยังไงก็ภาวนาให้คนสวยอย่าเป็นอะไรมาก แม่เจ็บไม่เป็นไร แต่ห่วงคนสวยมาก นานๆจะได้เจอกันที เมื่อวานแม่ตาลก็ใจร้ายไปกัดคนสวยนะเพื่อนๆ
นี่คือแม่ตาลค่ะ ที่กัดคนสวยเมื่อคืน นี่คือคนสวยค่ะ แม่ของแดงน้อย นานๆจะได้เจอกันทีอุตส่าห์ดีใจ เขาน่ารักมาก เขารู้ว่าเขามาเจอแม่ พอเมื่อคืน เขาน่าจะออกมาดักเจอเราหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะ แต่เขาเข้าบ้านไม่ได้ เราเห็นเขามารออยู่ข้างถนนนะคะ ก็เลย เจอเขา ปรากฏว่าเจอเขาเสร็จ แม่ตาลกัดเขาเฉย เราก็เลยเอาตัวเนี่ยไปห้าม ไปรับแทนนี่ฝากยาให้คนสวยค่ะ ให้คนแถวนั้นที่ เขา ดูแลคนสวยอยู่ ให้เขาช่วยเอายาหยอดให้คนสวยที อันนี้แผลค่ะ ระหว่างที่รอฉีดพิษสุนัขบ้ากับบาดทะยักอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะเพื่อนๆ แล้วก็รอเขาทำแผลให้ อันนี้ก็ปีนี้ฉีดไปแล้วรอบนึงค่ะ 2 เข็ม แล้วนี่คุณหมอฉีดกระตุ้นให้อีกเข็มหนึ่ง นี่ก็โรงพยาบาลทำแผลให้เรียบร้อยเพื่อนๆ นะคะ ทำแผลให้เรียบร้อยค่ะ ก็โดนวันนี้เรียบร้อย โดนฉีดยาไปแล้ว เมื่อคืนหลังจากที่โดนหมา รุมกัดไปแล้วก็รถพังค่ะเพื่อนๆ ต้องยกมาที่อู่ค่ะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ รถพังค่ะ ตอนประมาณก่อนเที่ยงคืนนะคะเพื่อนๆ
อยู่อู่ซ่อมรถค่ะ ยกมาค่ะ เที่ยงคืนแล้ว